ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 29 มกราคม 2566 นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ ฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้นำเด้อจ้าเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะ เอาอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้าเนาะก่อนจะไปรับชมแนวทาง ฝากร้านในเด้อจ้าเด้อฝากอุดหนุนสินค้าทางร้านนำเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะอุดหนุนเด้อจ้าเด้อก็จะมี ครีมยาสีฟันแล้วก็สบู่เนาะจ้าเนาะสบู่ตอนนี้ของเขาแล้วเด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะสั่งสบู่เนาะจ้าเนาะจะมีสูตรที่พร้อมส่งคือ นมข้าว เนาะจ้าเนาะน้ำนมข้าวและส้มวิตซี แล้วก็ ชมพูเล่งขาวเด้อจ้าเด้อ สำหรับชมพูเล่งขาวล็อตนี้รอบนี้เนาะจ้ะเนาะ จะเป็นชมพูเล่งขาวสตรอเบอรี่เด้อจ้ะเด้อบ่แม่นชมพูเล่งขาวโยเกิร์ต สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้ะเด้อ ที่เบอร์ 0926325513 เนาะจ้ะเนาะหรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้เนาะท่านผู้ชม3ตัวแตกเด้อจ้าเด้อ3ตัวแตกเมื่อวานนี้แนวทางเลขฮานอยสุดปังเนาะจ้าเนาะสุดปัง3ตัวแตกไป2รอบเด้อจ้าเด้อรอบพิเศษเนาะจ้าเนาะรอบพิเศษแล้วก็รอบ VIP ท่านใดที่ถูกรางวัลมื้อวานนี้แอดมินหน่อยขอแสดงความดีใจกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ รอบพิเศษ371เนาะจ้ะเนาะ371ชุด3ตัวแตกด้วยจ้ะเด้อแอดมินหน่อยจับให้3ตัวแตกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเลขในตารางมาเนาะจ้ะเนาะ 20 คู่ ก็จะบ่พลาดเด้อจ้าเด้อก็จะบ่พลาดภายใน20คู่ เลขในตารางนี่เด้อจ้าเด้อ3ตัวแตก371รอบพิเศษรอบแรกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็รอบ VIP 031เด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี่ปังมากๆเลย031 3ตัวแตก ตรงๆเนาะจ้ะเนาะตรงๆสำหรับชุด3ตัวนี้ ให้เล่นโต๊ดไว้เด้อจ้าเด้อ ให้เล่นโต๊ดไว้ดีที่สุดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า3ตัวตรงๆมันจับยากเด้อจ้าเด้อให้โต๊ดไว้เนาะจ้ะเนาะ5 บาท10 บาท ถ้ามา อย่างหน่อยๆเฮากะยังได้โต๊ดเนาะจ้ะเนาะถ้าเล่นตรงโต๊ดนี่ มันเหมิดหลายเด้อท่านผู้ชมเพราะว่า3ตัวนี้เฮาบ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเพราะว่ามันกระจับยากเนาะจ้ะเนาะ ให้เล่นโต๊ดไว้เลย3รอบเด้อจ้ะเด้อเน้น3รอบพิเศษปกติหลักกะ VIP ได้แล้วหยุดนะคะ ถ้าเข้ารอบพิเศษ ท่านใดที่ได้แล้วก็คือหยุดเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องไปต่อเพราะว่าเลขตารางนี้รวม3รอบแต่ว่าบ่ได้มา3รอบเสมอเด้อจ้ะเด้อ บางมื้อก็ มารอบเดียว บางมื้อก็มา2รอบ บางมื้อฟุกแน่ก็มา3รอบเด้อจ้ะเด้อ3รอบ4รอบนั่นล่ะท่านผู้ชม รอบเฉพาะกิจนี่บ่เน้นเด้อจ้ะเด้อรอบเฉพาะกิจนี่ก็ มาดีคือกันเนาะจ้ะเนาะเลขในตาราง แต่ว่าแอดมินเน้นให้แค่3รอบเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อพิเศษปกติและ VIP ได้แล้ว คือหยุดเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่ลงทุนไปแล้วได้แล้วหยุดเด้อจ้ะเด้อ บ่อยากให้ไปต่อเนาะจ้ะเนาะถึงจะมา2รอบ3รอบกะบ่อยากให้ไปต่อ ถ้าได้รอบแรกแล้วคือหยุดเด้อจ้ะเด้อ แอดมินหนูน้อยว่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็บ่รู้ว่า ตัวเลขสิมาตัวใดเฮ็ดตามสูตรไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับ2ตัวก็7131เข้าใน6ชุดเด่นหมดเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้เข้าใน6ชุดเด่นหมด71นี่มา2รอบเนาะจ้ะเนาะ71มา2รอบแล้วก็31 219เลขในตารางบ่มีเก่าเด้อจ้ะเด้อคันมีเก่าเมื่อวานนี้คือสิเป็น3ตัวแตก3รอบเนาะจ้ะเนาะ เด่น0และ1เจาะไปที่วิ่ง1รูด1เมื่อวานนี้ก็เข้าเต็มๆเนาะจ้ะเนาะขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้มาตามกันต่อเนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชมมื้อนี้ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ตัวเลขบ่แตกต่างกันปานใดเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดออกมาแล้ว เด่นโตเก่าเด้อจ้าเด้อเด่นโตเก่า รับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม 3 รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ 29 มกราคม 2566 เลขในตารางนะคะ 016 723 นะคะเลขในตารางนะคะเด่น 0 และ 1 นะคะ วิ่งรูด 1 นะคะ เด่นตกเกาด้วยจ้ะเด้อ 6 ชุดเด่น 16 10 17 12 03 และ 73 นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุน พิจารณาดีๆเด้อจ้าเด้อ สำหรับ3โตนี่เนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยบ่อ่านเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อชอบจัดขัดผ่านเนาะจ้าเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ